ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ธรรมะฉบับทางลัด เข้าใจได้ใน 2 นาที ที่นี่เราจะพาคุณกลับมารู้จักใจตัวเอง ผ่านวิธีง่าย ๆ ที่ใช้ได้ทันที
เคยรู้สึกหลงทางไหมคะ จริงๆ แล้วไม่ใช่เพราะเราไม่มีคำตอบ ส่วนใหญ่เป็นเพราะใจมันขุ่นจนมองหาทางออกไม่เจอต่างหาก
ใช่เลยครับ ตอนใจขุ่น สมองคิดไม่ตรง ตัดสินใจไม่ชัวร์ทำอะไรก็ผิดจังหวะไปหมด
ทางแก้เริ่มง่ายมากค่ะ ให้หยุดคิด1 นาที แล้วรู้ลมหายใจเบาๆ10 รอบ จะรู้อยู่ที่หน้าอกหรือที่ท้องพองยุบก็ได้ เวลาทำให้ทำแบบไม่ต้องพยายามนะคะ แค่รู้สึกว่าลมหายใจมันกำลังเข้ากำลังออก เหมือนเราวางแก้วน้ำนิ่งๆ น้ำขุ่นมันก็ตกตะกอนของมันเอง ใจเราก็แบบนั้นเลยค่ะ
ลองดูตัวอย่างนะครับ อย่างระหว่างประชุมแล้วรู้สึกโดนตำหนิ ก็ให้หยุดหายใจลึกๆ รู้ลมหายใจสัก5 ครั้ง หรือตอนขับรถแล้วมีคนปาดหน้า ก็ให้รู้สึกเท้าที่เหยียบพื้นรถ แล้วหายใจเข้าออก หรือกำลังทะเลาะกับคนใกล้ชิด ก่อนพูดต่อ ก็ให้รู้สึกถึงความแน่นที่หน้าอกสัก3 วินาที แค่รู้สึกแบบนี้ ความขุ่นก็จะค่อยๆ ลดลงเองครับ
และพอใจนิ่งขึ้น สิ่งที่ควรทำหรือควรพูด จะชัดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องฝืนคิด
ในตอนหน้าเราจะไปต่อกับหัวข้อ ปล่อยวางแบบไม่ต้องพยายาม ไปดูกันว่าทำไมยิ่งพยายามปล่อย ใจยิ่งเกาะ และจะทำอย่างไรให้ใจวางได้จริง ๆ ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ